นี่คือความจริงที่โคตรพีคเบื้องหลังความสำเร็จของ bearhouse กับ sunsu เนี่ย เขาเคยเจ๊งเงินสดหายไปเป็น 10 10 ล้านบาทมาแล้ว แถมยังล้มเหลวมา 4-5 ธุรกิจก่อนจะมาถึงจุดนี้ได้ คุณซานกับคุณการจาก YouTube ช่อง bearhug เขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์ในการเปิดธุรกิจก็จริง แต่เส้นทางโหดมากครับ ก่อนหน้าจะขาดทุน 17 ล้านบาทจากชากระป๋อง เขาเคยลองทำโปรเจกต์ธุรกิจเล็กๆ แล้วล้มไปแล้ว 4-5 อย่างมาก่อนนะ เคยลงทุนทำเจลล้างหน้าเป็นแสนขวด แต่สุดท้ายก็ไม่ขายเลย เพราะรู้สึกว่าไม่รักสินค้าตัวเอง แถมเพื่อบังคับตัวเองให้เริ่ม bearhouse เขาวางมัดจำ400,000สำหรับร้านแรก ทั้งที่โลโก้ยังไม่มี สูตรไข่มุกก็ยังไม่สำเร็จด้วยซ้ำ เป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นมากครับ จุดพีคคือเขาเกือบจะเซ็นแฟรนไชส์ไต้หวันที่มีค่าปรับ 10 ล้านบาท ถ้าขยายสาขาไม่ถึงเป้า แต่ดีลล่มไปก่อน เพราะป้ายบริษัทดันตกลงมา ซึ่งเขาตีความว่าเป็นลางไม่ดี สุดท้ายเลยทำเอง และได้สูตรไข่มุกโมจิมาจากเพื่อนของเจ้าของร้านแกงกะหรี่ที่เคยเจ๊งมาก่อน ไข่มุกทำจากข้าวไทยไม่ใส่น้ำตาลในเม็ด และต้องทิ้งภายใน 2 ชั่วโมงถ้าขายไม่หมด แม้จะต้องเผชิญปัญหาใหญ่ครับ เขาก็บอกว่าการอยู่เฉยๆคือความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่กว่า สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องความเชื่อ เรื่องล้มแล้วลุก และการกล้าตัดสินใจครั้งใหญ่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวธุรกิจเจ๋งๆ ที่มีเบื้องหลังไม่ธรรมดาแบบนี้ ก็กดติดตามผมไว้ได้เลยนะ หรือมีเคสไหนที่อยากให้ผมมาเล่าอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ